ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ทั้งช่องธาดาพารวยสวัสดีนะคะ วันนี้ได้ตัวเลขมาบอกน้องๆแล้วนะคะตัวเลข ไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสวยมากค่ะวันนี้ได้มาแล้วชุด3ตัว2ตัวนะคะน้องๆงวดวันที่16มีนานะคะ ทางช่องเราก็ได้มาเอามาให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ งวดวันที่1งวดวันที่16มีนา67 16มีนา67นะคะได้มาอยู่ ชุด2ตัวมี4ชุด แล้วก็ชุด3ตัว2ชุดนะคะน้องๆให้น้องเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อมีโอกาสถูกเลขท้าย3ตัวนะคะน้องๆ ทางช่องเราได้มาก็เอามาลงให้เลยค่ะน้องๆค่ะ มีหลายตัวเลขมากเลยค่ะหลายอาจารย์เดี๋ยวค่อยทยอยลงนะคะ แต่ชุดนี้ที่เคยเข้า9559นะคะน้องๆชุดนี้ค่ะ เอามาให้น้องๆไว้ ขอบคุณนะคะน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจไปหาหวยหาเลขมาให้น้องๆอีก ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกนะคะน้องๆคะ งวดวันที่16มีนาแม่นๆอีกแล้วค่ะน้องๆค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะไปเอาตัวเลขดูนะ นี่นะคะน้องๆเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาไว้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมมาเอาตัวเลขไปเสี่ยงดวงซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ทั้งช่องได้มาก็เอามานำเสนอให้น้องๆไปเสี่ยงดวงนะคะ งวดวันที่16นะคะน้องค่ะงวดวันที่16มีนา ได้ตัวเลขมาแล้วก็เอาลงให้น้องๆค่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ได้ตัวเลขแล้วนะคะน้องๆค่ะ น้องเสี่ยงดวงนะคะ ชุด3ตัว2ตัวนะคะกำลังดูเลขอยู่นะคะจะเขียนลงให้น้องๆ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะ ไม่รู้จะกลับหัวกลับหางอีกหรือเปล่านะคะน้องๆค่ะเดี๋ยวยกให้น้องๆดู กลับหัวกลับหางอีกหรือเปล่าเนาะ เอาละทางไหนกันแน่นอน4 5 7 3 7 4 7 4 7 3 8 3 5 2เอ้ยเนาะกลับหัวกลับหางหรือยังไงกันเนาะเอาอย่างนี้เนาะ กลับหัวไหมเนี่ย4 5 7ชุด3ตัวบนนะคะชุด3ตัวฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ4 5 7 3 7 4ชุด2ตัวก็มี7 4 7 3 8 3 5 2นะคะ จะให้ดูทั้งสองด้านเลยนะคะอันนี้ เหมือนไม่กลับนะคะเหมือนไม่กลับด้านแต่พอดู แล้วมันจะกลับด้านกันหรือเปล่าคะ นั่น ค่ะ น้องๆดูนะคะชอบก็หาซื้อไว้นะกลับหัวกลับหางอีกหรือเปล่า โทรศัพท์เป็นไรเนาะ <coughs> ให้ดูไปสองข้างเลยนะคะ ดูสองข้างไปเลย อย่าลืมนะคะชุด2ตัวมี7 4 7 3 7 4 7 3 8 3 5 2นะคะน้องๆ แล้วก็มีชุด3ตัวบนก็มี4 5 7ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะคะ4 5 7 3 7 4 มีโอกาสถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆ ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมให้อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ดูโฆษณาให้จบแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะน้องๆ เผื่อมีหวยดีๆเด็ดๆก็ จะได้เห็นเลยนะคะ เข้าทุกงวดนะคะน้องๆค่ะ เราได้มาก็มาเขียนลง จัดทำเป็นแนวทาง มาออก ช่องให้น้องๆดูนะคะ เพราะว่ามันเข้าจริงๆงวดที่แล้วก็เข้า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่น้องๆเข้ามารับชมให้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะน้องๆคะเดี๋ยวอ่านให้น้องๆฟังอีกยกขึ้นเดี๋ยวเหมือนไม่ชัดอีก ค่ะน้องๆคะ ไม่รู้จะกลับหัวกลับหางอีกไหมเนี่ย4 5 7 3 7 4 7 4 7 3 3 8 5 2ดูอย่างนี้อีกดิ นะคะน้องๆคะแคปหน้าจอไว้นะคะไม่รู้สลับหัวสลับหางหรือเปล่า ตอนที่เราถ่ายทำอย่างนี้มันก็ไม่สลับนะคะน้องๆพอไปอยู่ในช่อง YouTube เอามันสลับ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดหวยดีๆหวยเด็ดๆนะคะมาใหม่ๆ มาตลอดเลยค่ะได้เลขดีเลขเด็ดมาทุกครั้งเลยค่ะน้องๆค่ะทางช่องก็มีแค่นี้นะคะได้เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ